ความเป็นบารอกัตในทรัพย์สินคือ แม้มีน้อยในสายตาคนอื่น แต่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขครับ หาเงินได้ตั้งเยอะแต่กลับไม่พอใช้ รายได้เยอะแต่หมดแบบเหมือนไร้ร่องรอยอ่ะคุณผู้ชม ความบารอกัตในทรัพย์สินมันหายครับ และนี่ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องฉุกคิดและต้องตั้งข้อสังเกตแล้วว่านี่เป็นสัญญาณว่าเราเนี่ยทอดทิ้งการละหมาดไหมหรือการละหมาดเราเนี่ยมันลวกๆไหมหรือเราไม่รักษาเวลาไหมหรือละหมาดแล้วไม่กุชัวไหมสี่อย่างนี้คุณผู้ชม 1. ทอดทิ้งการละหมาดเลยไหม 2. ทำละหมาดลวกๆไหม 3. ไม่รักษาเวลาไหม 4. ไม่กุชัวไหมไปดูในอายะ2กับ3 2อายะรวมกันในซูเราะห์อัตตอลากนะครับพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงดำรัสว่าและผู้ใดที่ยำเกรงอัลลอฮ์พระองค์จะทรงให้ทางออกแก่เขาและจะประทานปัจจัยยังชีพแก่เขาที่เขาไม่ได้คาดคิดประเด็นคือเมื่อเราไม่รักษาการละหมาดเราละหมาดลวกๆเราไม่กูชัวหรือเราทิ้งการละหมาดเลยนั่นแปลว่าเราไม่ได้ตักวาเราไม่ได้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์แต่ความยำเกรงตรงนี้จะนำมาซึ่งทางออกและปัจจัยยังชีพแบบที่เราไม่คาดคิดดังนั้นเมื่อเรากลับมาให้ความสำคัญกับการละหมาดนะครับพระองค์ก็จะทรงเมตตาเปิดทางออกแม้ว่าเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้จะไปถึงทางออกและทางออกนั้นที่เราไม่ได้คิดว่าเป็นไปไม่ได้ต้องตักวาก่อนและการแสดงออกถึงความตักวาที่มีความชัดเจนเป็นรูปธรรมมากที่สุดคือการละหมาดและพระองค์จะทรงประทานสิ่งที่พอสำหรับชีวิตจะไม่รู้สึกขาดและความเป็นบารอกัตในทรัพย์สินก็จะเกิดขึ้นความเป็นบารอกัตในทรัพย์สินคือแม้มีน้อยในสายตาคนอื่นแต่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขครับ